อ่าใน leader ยังไงยังไงโอ้โหครับ แล้วก็ตามมาด้วยเป็นขบวนพานพุ่มนะครับพานพุ่มเงียง
เมื่อวันที่ เก้า กันยายน ที่สนามกีฬาโรงเรียนเมืองพัทยา แปด พัทยานุกูล นายกฤษณะบุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานกล่าวให้โอวาท และเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนเมืองพัทยา แปด พัทยานุกูลเกม ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด โดยมีที่ปรึกษานายกเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา ผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเมืองพัทยา คณะครูและนักเรียนทุกระดับชั้น เข้าร่วม ท่ามกลางผู้ปกครองที่มาร่วมให้กำลังใจบุตรหลานอย่างคึกคัก สำหรับการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนเมืองพัทยา แปด พัทยานุกูลเกม ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานการจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย และนโยบายของเมืองพัทยาที่มุ่งเน้นส่งเสริมศักยภาพเยาวชนของชาติ ให้มีนิสัยรักการกีฬา มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กล้าแสดงออกในทางด้านกีฬา มีความสามัคคีในหมู่คณะ รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย รู้รักสามัคคี มีน้ำใจเป็นนักกีฬา ไม่หลงผิดติดยาเสพติด โดยได้แบ่งการแข่งขันออกเป็น หก สี ประกอบด้วย สีแสด สีชมพู สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง และสีม่วง พร้อมขบวนพาเหรดของเหล่านักกีฬาและกองเชียร์ของแต่ละสี เดินรอบสนาม เพื่อให้ประธานในพิธีและผู้ร่วมงาน รวมถึงคณะครูอาจารย์ และผู้ปกครอง ได้ร่วมชมความสวยงาม และในส่วนของการแข่งขันรายการต่างๆ พบว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักสนุกสนาน ได้รับความสนใจจากผู้ปกครอง ที่ต่างมาให้กำลังใจบุตรหลานของตนเป็นอย่างมาก Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy
สนับสนุนโดย Rabbit Park คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอยเจ็ด เปิดเวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา หยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง เก้า สาม หก แปด สี่